Anthony อำไพพิทักษ์วงศ์กองกลางลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ซึ่งเพิ่งย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพแบงคอกยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง สามล้านห้าแสนบาท ล่าสุดถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของร้านกีฬาแฟชั่นอาริโดยมีการเปิดตัวเขาอย่างยิ่งใหญ่ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ คุณผู้ชมครับนี่คือช็อตเด็ดรองเท้าสตั๊ดของเขานะฮะ โอ้โห ดูสีสันแล้วก็มีการปัก เอ เอ นะฮะ ซึ่งเป็นชื่อย่อของเขาแล้วก็แฟนโดยมีรูปหัวใจ ซึ่งทางร้านอาริก็จัดปักให้ สื่อว่าแอนโทนีรักแอนนา โอ้โห น่ารักจริงๆครับ เมื่อวานแอนโทนีบอกผมว่าสำหรับเขาอุ้มธีราทรบุญมาทันคือนักเตะที่เก่งที่สุดในไทย แล้วใครเป็นนักบอลที่เก่งที่สุดในโลก เขาไม่เลือกเมสซี่ ไม่เลือกโรนัลโด ไม่เลือกแกเรตเบล อ้าว แล้วจะเป็นใคร Anthony, you consider อุ้มธีราทร to be the best player in Thai league. Now, who do you think is the best player in the world?
My, one of my favorite players is uh, Iniesta.
ผมชอบอิเนียสตาครับ ผมชอบสไตล์การเล่นของเขา และผมเองก็พยายามจะเลียนแบบสไตล์ของเขานะฮะ เขาเล่นบอลฉลาดเทคนิคดี ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยมันดูเนียนตามากครับอันเดรส
And he's so smart on the ball.
อิเนียสตา นักเตะทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนา ในวัยเพียง ยี่สิบเก้า เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก สิบสาม ปีที่เตะบอลคว้าแชมป์ไป ยี่สิบห้า แชมป์ครับ ฉะนั้น สามช็อตที่เด็ดที่สุดของเขาคืออะไร จัดไปใน สาม ที่สุด ในช่วงที่บาร์เซโลนาเชิญผมไปดูบอลที่สเปนนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว แฟนๆบาร์ซ่าเนี่ยเชียร์กันแบบชิลมากนะครับ เพราะว่าคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว เวลาทีมยิงเข้าแฟนๆก็ไม่มีตะโกนเฮ้เย่เฮ้เขาปรบมือกันเล็กน้อยใน feel ประมาณว่ารู้อยู่แล้วว่าจะชนะอยู่ที่จะชนะเท่าไหร่ต่างหาก แต่มีนักบอลคนหนึ่งครับที่ทำให้กองเชียร์บาร์ซ่าร้องอู้อ้าว้าวู้ตื่นเต้นได้ก็คืออิเนียสตากับช็อตเด็ดยิงประตูลูกนี้ครับ ในปี สองพันเก้า บาร์ซ่าในชุดเหลืองกำลังจะถูกเขี่ยตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในนาทีสุดท้ายอิเนียสตาประตูนี้พาบาร์ซ่าเข้ารอบชิงและคว้าแชมป์ถ้วยแชมป์สโมสรแห่งยุโรปอย่างสุดยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสี่ ปีของทีมชาติสเปนนี่ไม่เคยได้แชมป์โลกเลย อิเนียสตาบอกว่าจัดไปฮะ ในรอบชิงบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ สเปนในชุดน้ำเงินเข้มเสมอฮอลแลนด์อยู่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่ก็หมดเวลา สี่ นาที อิเนียสตา ประตูชัยฮะ สเปนคว้าแชมป์โลกเป็นครั้งแรก สุดท้ายมาพูดถึงเรื่องที่สาวๆ หนุ่มๆ ที่อยากหน้าใสอยากรู้มากๆ ดีกว่านะ คือแอนโทนีเนี่ยน่าจะเป็นนักกีฬาที่หน้าเนียนหน้าใสที่สุดที่ผมเคยเจอมาคนหนึ่ง เอ๊ะเขาทำยังไงเนี่ย Anthony, how do you maintain such a great flawless skin?
I have to say, when I was at a young age, my mother always told me to wear sunscreen.
ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วเนี่ยแม่ผมจะบอกว่าอยากผิวดีต้องทาครีมกันแดดฮะ ฉะนั้นทุกครั้งเวลาซ้อมหรือว่าเวลาแข่งผมก็ทาครีมกันแดดตลอด เท่านั้นแหละครับเคล็ดลับผม คุณผู้ชมครับจันทร์หน้า สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจัดไปตามคำเรียกร้องกับแขกรับเชิญคนพิเศษของผมแชมป์แบดมินตันโลกเมรัชนก